ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าวันหนึ่งรถคันเก่งที่จอดอยู่เฉยๆ ดันต้องจมน้ำมิดทั้งคันขึ้นมา เราจะทำยังไงกันดี เอาละครับ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เราจะมาเจาะลึกคู่มือรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินนี้กันแบบเน้นๆ ตั้งแต่สิ่งที่ต้องทำทันที ไปจนถึงข้อห้ามที่แบบห้ามทำเด็ดขาด ซึ่งอาจจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้เป็นแสนเลยทีเดียว เนี่ยแหละครับ รถจอดอยู่ดีๆ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็กลายเป็นแบบนี้ซะแล้ว มันเป็นสถานการณ์จริงที่บอกเลยว่า ไม่มีใครอยากเจอ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย การตัดสินใจในนาทีแรก ๆ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดเลยนะว่ารถคันนี้จะได้กลับมาวิ่งอีกครั้ง หรือว่าจะต้องกลายเป็นเศษเหล็กไปตลอดกาล ใช่เลยครับ จุดที่พีคที่สุดก็คือตรงนี้แหละครับ การตัดสินใจที่ผิดพลาดไปแค่ครั้งเดียวในช่วงแรกๆ เนี่ย อาจจะเปลี่ยนค่าซ่อมจากหลักหมื่นให้กลายเป็นหลักแสนได้ง่าย ๆ เลย หรือที่แย่ไปกว่านั้นคืออาจทำให้รถเสียหายจนซ่อมไม่คุ้มไปเลยก็ได้ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าต้องทำอะไรบ้างเนี่ย เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า ห้ามทำอะไรเด็ดขาด เพราะในสถานการณ์แบบนี้การไม่ทำอะไรบางอย่างอาจจะสำคัญกว่าการรีบทำอะไรผิดๆด้วยซ้ำไปครับ ข้อแรกเลยนะ ย้ำดัง ๆ ชัด ๆ อีกครั้ง ห้ามสตาร์ทเครื่องยนต์เด็ดขาด ไม่ว่าจะอยากจะลองแค่ไหนก็ตาม เพราะต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้ในเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่น้ำมันหล่อลื่นแล้วนะครับ แต่มันเต็มไปด้วยน้ำล้วนๆเลย การพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์ก็เหมือนกับการบังคับให้ชิ้นส่วนข้างในมันพังลงไปต่อหน้าต่อตาเลยล่ะครับ สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับ คือถ้าเราทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องเนี่ย ค่าซ่อมอาจจะยังพอรับไหวอยู่ แต่ถ้าเผลอกดสตาร์ทไปแค่ครั้งเดียว น้ำที่มันเข้าไปแทนที่อากาศในกระบอกสูบเนี่ย มันจะสร้างแรงต้านมหาศาลเลยนะครับ ผลก็คือ ลูกสูบคด ก้านสูบหัก เครื่องพังแบบหนักๆ จนค่าซ่อมเนี่ยพุ่งไปถึงหลักแสนได้ในพริบตาเดียวเลย นอกเหนือจากเครื่องยนต์แล้วอีกระบบหนึ่งที่อ่อนไหวกับน้ำมากๆ ก็คือระบบไฟฟ้าครับ เพราะฉะนั้นข้อห้ามข้อที่ 2 นี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือห้ามกดปุ่มอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นปุ่มไหนก็ตาม แม้ว่าจะแค่อยากเปิดกระจกเพื่อระบายอากาศก็ตาม เออ แล้วทำไมล่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เนี่ย ตอนนี้มันเปียกโชกไปหมดแล้ว การที่เราไปกดปุ่มใดๆ ก็เหมือนกับการจงใจส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปช็อตมันทันทีเลยครับ ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบถาวรคือซ่อมไม่ได้ ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว ซึ่งแน่นอนว่าราคาไม่ใช่น้อยๆเลย โอเคครับ พอเรารู้แล้วว่าห้ามทำอะไรบ้าง ทีนี้มาดูกันว่าแล้วเราต้องลงมือทำอะไรเป็นอันดับแรก เพื่อหยุดความเสียหายที่อาจจะลุกลาม แล้วก็เริ่มต้นกระบวนการกู้รถของเรากลับคืนมาครับ หลังจากที่รู้ข้อห้ามไปแล้ว สิ่งที่ต้องลงมือทำทันทีจริง ๆ มีแค่ 2 อย่างเท่านั้นครับจำง่ายๆเลย 1 คือตัดไฟ และ 2 คือย้ายรถ ซึ่งทั้งสองขั้นตอนนี้ก็ต้องทำให้ถูกวิธีด้วยนะ เรามาดูไปทีละอย่างกันเลย กล่อง ECU เนี่ยถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนสมองของรถยนต์เลยครับ คือมันควบคุมทุกอย่างตั้งแต่เครื่องยนต์ไปจนถึงระบบไฟฟ้าทั้งหมด ทีนี้พอน้ำมันท่วมขังอยู่ในรถ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ตลอดเวลาเลย การที่เราไปรีบถอดขั้วแบตเตอรี่ออก ก็คือการตัดแหล่งพลังงานทั้งหมด และเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะปกป้องสมองของรถยนต์ราคาแพงชิ้นนี้ ไม่ให้เสียหายไปมากกว่านี้ครับ ส่วนเรื่องการเคลื่อนย้ายรถเนี่ยต้องย้ำเลยนะครับว่าให้เรียกรถยกที่เป็นแบบถาดสไลด์เท่านั้น อย่าใช้วิธีลากจูงเด็ดขาดเลยครับ เหตุผลง่ายๆเลยครับ ก็เพราะว่าตอนนี้รถมันไม่ได้มีแค่น้ำหนักเดิมๆของมันแล้ว แต่มันยังมีน้ำหนักของน้ำที่ขังอยู่ทุกซอกทุกมุม ทั้งในห้องโดยสารห้องเครื่อง ซึ่งมันหนักมากๆเลยนะครับ การพยายามลากรถที่หนักขนาดนี้อาจจะทำให้ช่วงล่างหรือโครงสร้างตัวถังเสียหายเพิ่มเติมไปอีกโดยไม่จำเป็นเลย การใช้รถสไลด์ยกรถขึ้นไปทั้งคัน จึงเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ เอาละครับ หลังจากที่เราผ่านขั้นตอนฉุกเฉินเบื้องต้นมาได้แล้ว แล้วก็นำรถส่งถึงมือช่างผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อย นี่คือสิ่งที่เราควรรู้ แล้วก็อาจจะกำชับกับทางอู่ให้รีบดำเนินการครับ สิ่งแรกเลยที่ช่างต้องรีบทำก็คือการถ่ายของเหลวในระบบต่างๆ ออกมาให้หมดครับ เพราะตอนนี้มันผสมกับน้ำไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาคือการรื้อทุกอย่างที่เป็นชิ้นส่วนภายในอย่างเบาะพรมออกมาซักล้าง แล้วก็อบให้แห้งสนิทจริง ๆ เพื่อป้องกันเชื้อราและกลิ่นอับที่จะตามมา และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการไล่ตรวจสอบระบบไฟฟ้าทุกจุดอย่างละเอียด หลังจากที่ประเมินความเสียหายเบื้องต้นทั้งหมดแล้ว ทีนี้ก็จะมาถึงทางแยกที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าของรถที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนต้องเจอ และนี่คือคำถามสุดท้ายครับ เราต้องมาชั่งน้ำหนักกันดูระหว่างค่าซ่อมที่ประเมินมา กับสภาพของรถโดยรวม แล้วก็ความคุ้มค่าในระยะยาว บางครั้งเนี่ยความเสียหายมันอาจจะหนักหนาเกินไปจริง ๆ จนการขายเป็นซากเพื่อเอาทุนคืนมาบ้าง อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แม้ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่น่าเจ็บปวดก็ตาม และนี่ก็คือหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ ความน่ากลัวของสถานการณ์นี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ที่ตัวน้ำท่วมเองนะ แต่อยู่ที่การขาดสติแล้วก็รีบร้อนทำอะไรผิดพลาดไป การทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องตั้งแต่แรกคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยลดความเสียหาย และเพิ่มโอกาสให้รถยนต์ของเรากลับมาใช้งานได้อีกครั้งครับ